รักใคร จะสู้คน อีกไป รวมกันหมด คนหนึ่งคนที่ไม่ชอบเธอจริง ต้องชิงฉันและไม่มีเธอใครจะไม่ได้ห่วงใย รักเธอไม่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ หากไม่ชอบใครชอบแต่ไม่ชอบตั้งแต่ใจ คนเดียวต้องชื่อฉันไม่มีเธอใครจะไม่ได้ห่วงใย รักเธอไม่จริง ชอบใครชอบไม่ชอบ ฉันตอนนี้แสนไกลห่างแต่ฉัน รักเธอ สองเพลงจากพี่แจ้แล้วกันครับ
นางงามนางงามโบกมือ สวัสดีค่ะคนสวย
ส่งให้ เตรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันได้รอวันที่ฉันนั้นตายสักก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปบอกใครไม่วอน วันนี้เธออยากพูดอะไร
ไม่พูดว่าไง
ฉันต้องการหากจะนั้นคงสายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายหยุดตรงหัวใจลงละลายคงให้เธอมีแต่เขาอยากให้เธอมีแต่เราสุดที่ไหนแล้วโดนทิ้งอะไรฉันตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นะ หัวใจคงจะโดนหากไฟรักเราแรงลานอนนั้นคือตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันก็รอวันที่ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรฉันค่อยพบใครให้บอก วันนี้เธออยากรีบไป ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันก็รอวันที่ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรฉันค่อยพบใครให้บอก วันนี้เธออยากรีบไป ขอบคุณครับผมคุยรางวัลที่ร่วมกันนะครับ
นี่
ส่งท้ายด้วยเพลงนี้สักเพลงแล้วกันนะเดี๋ยวขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะ
สวัสดีค่ะ
ผู้โชคดีนะครับผมได้แก่คุณสิริพร
มาตั้งแต่8 โมงเช้านะคะเพิ่งถึงตะกี้ค่ะ
แท่งทองครับ คุณสิริพรแท่งทองครับอยู่ไหมครับ
มาถึงที่หลังน้อง
ลูกค้าจองรถใช่ไหมเอ่ยเรียนเชิญเลยครับพี่
นี่
ยินดีด้วยนะครับ
สองประวัติ
ได้ทั้งจองรถได้ทั้งหางบัตรไปเลยนะครับวันนี้
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะต่อไปนะคะเป็นพัดลมสไลด์นะคะพัดลมอีก2รางวัลค่ะ
พัดลมสไลด์ครับต่อไปครับ
พัดลมสไลด์พัดลมสไลด์นะคะ ร้อนๆนะเปิดกันเลยนะตรงนี้เลย ได้แก่นะคะผู้โชคดีได้
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ